สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการคำสำคัญสำคัญนะครับในพระวจนะของพระเจ้านะครับเราได้จัดทำไปหลายคำนะครับคิดว่าอีกไม่นานก็คงจะจบนะครับเกี่ยวข้องกับคำสำคัญสำคัญแล้วก็จะเริ่มวิชาใหม่นะครับและจะแจ้งให้ทราบว่า holyzone จะจัดทำนะครับวิชาต่างๆนะครับเพื่อเสริมสร้างพี่น้องในการเรียนรู้และทำความเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้เรามาดูด้วยกันนะครับคำอีกคำหนึ่งที่สำคัญมากก็คือคำว่าชีวิตหลังความตายนะฮะพี่น้องครับพระคัมภีร์ย้ำว่านะครับ จะมีการพิพากษาแน่นอนด้วยนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องครับ การพิพากษาเกิดขึ้นแน่เลี่ยงไม่พ้นครับพี่น้อง ทุกอย่างต้องสำเร็จตามพระวจนะของพระเจ้า และไม่ใช่พิพากษาเฉพาะคนที่ไม่เชื่อพระเจ้านะครับพี่น้องต้องทำความเข้าใจให้ดี พระเจ้าจะพิพากษาใครครับ ครอบครัวพระองค์ก่อนก็คือเราทั้งหลายนะฮะ เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาเป็นครั้งที่สองนะครับแต่นอกนั้นแทบจะไม่ได้กล่าวอะไรถึงชีวิตหลังความตายอีกเลยหมายถึงการพูดถึงคำว่าชีวิตหลังความตายนะครับในพระคัมภีร์ ผู้เขียนนะฮะในพันธเดิมมักมองว่า เมื่อนะจากโลกนี้ไปคนเราจะมีชีวิตนะครับอยู่ต่อก็คือว่า ในแดนคนตายฮะนั่นคือคำพูดนะฮะในแดนคนตาย ที่มีความวังเวงและไร้การงานใดๆพระพรแห่งชีวิตจะถูกพรากไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปชาวยิวเริ่มเข้าใจชัดเจนว่าพระเจ้าได้เตรียมอนาคตอันแจ่มจรัสไว้ให้เขาหลังแดนคนตายด้วยเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันถูกต้องไหมครับเราเองเช่นเดียวกันว่า ชีวิตหลังความตายของคริสเตียน เราสามารถศึกษาทำความเข้าใจจากความจริงในพระคำพระเจ้า ชีวิตหลังความตายนั้นเราต้องมีอะไรอีกหลายอย่างที่นะพี่น้องครับไม่ใช่ตายแล้วก็จบกันนะครับแต่เป็นการเริ่มต้นนะครับอีกมิติหนึ่งนะในด้านฝ่ายจิตวิญญาณด้วย ดูด้วยกันนะครับพี่น้องพระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งคนของพระองค์ไว้ในแดนคนตายแต่จะนำพาเขาไปสู่ชีวิตและความชื่นชมยินดีทั้งโยบแล้วก็ดาเนียลเองนะได้มั่นใจถึงอนาคตโยบแน่ใจว่าเขาจะพบพระเจ้าอีกเห็นไหมครับส่วนดาเนียลกล่าวว่าคนตายจะมีชีวิตอีกแบบนี้เป็นคำพูดถึงเล็งถึงแล้วครับเกี่ยวข้องกับชีวิตหลังความตายถึงแม้คนเหล่านี้นะครับยังไม่ได้เข้าใจนะครับถึงวันพิพากษาที่จะมาถึง นะครับแต่ถ้อยคำและความเชื่อของคนในยุคของพระคัมภีร์เดิมทั้งโยบและดาเนียลนั้นก็ส่งผลนะครับมาถึงความเชื่อของเราด้วยในยุคของพระคัมภีร์ใหม่นะครับดูด้วยกันนะพี่น้อง ในพระสัญญาใหม่พี่น้องครับขณะเทศนาถึงการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูเปโตรบอกว่ากษัตริย์ดาวิดนะฮะกล่าวถึงการคืนพระชนม์ของพระคริสต์ว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงละพระองค์ไว้ในแดนคนตายนะฮะเป็นเหมือนกันนะครับคำพยากรณ์ไว้ล่วงหน้านะฮะทั้งมังสะนะฮะทั้งพระมังสะของพระองค์ก็ไม่ได้เปื่อยเน่าไปในอีกที่หนึ่งเปโตรก็บอกว่าพระเยซูเสด็จไปประกาศพระวจนะนะฮะ กับวิญญาณที่ติดคุกอยู่แสดงไว้ครับก็คือลงไปในบึงไฟนรกเลยทีเดียวนะครับที่จะลงไปเพื่อประกาศกับวิญญาณเหล่านี้นะฮะซึ่งอาจเป็นช่วงหลังนะพระองค์ถูกตรึงบนไม้กางเขนและก่อนเป็นขึ้นจากตายเอาละครับ พันธสัญญาใหม่มักจะกล่าวถึงนะความตายประหนึ่งว่าเป็นการนอนหลับนะพระเยซูใช้คำว่าเมืองบรมสุขเกษมอธิบายถึงสภาพอันน่ารื่นรมของเหล่าคนที่คืนดีกับพระเจ้าที่ล่วงหลับไปแล้ว เปาโลมั่นใจว่าเมื่อคริสเตียนจากโลกนี้ไปเขาจะอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้ายากที่จะจินตนาการได้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ในโลกหน้าอย่างไรถูกต้องไหมครับ ไม่สามารถที่จะชี้แจงหรือว่าอธิบายเรื่องนี้ชัดเจนลงไปได้ เพราะนั่นเป็นเรื่องอนาคตศาสตร์ก็ต้องรอพระเยซูคริสต์เจ้านะครับมาเปิดเผยทั้งหมดนะทุกอย่างนะครับในวันนั้นเราก็จะรู้ทั้งหมดตอนนี้รู้เท่าที่รู้ก่อนครับพี่น้องครับถ้าหากว่าไม่รู้แล้วก็เดาสุ่มกันไปแล้วก็สอนผิดกันไปนะครับอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ เรามาดูด้วยกันพี่น้องครับผู้เขียนนะฮะในพันธสัญญาใหม่ล้วนแน่ใจว่าคริสเตียนเราไม่ว่าจะตายหรือมีชีวิตอยู่เราจะได้พบกับพระเยซูและจะเข้าสู่สวรรคสถานที่เต็มไปด้วยพระสิริโดยมีร่างกายใหม่ที่เป็นขึ้นจากตายซึ่งไม่รู้เปื่อยเน่าเอเมนไหมครับนั่นคือความเชื่อและความจริงที่ถูกบันทึกไว้ นะครับที่ล่วงหลับไปแล้วก็ต้องฟื้นแน่นอนครับถ้าเกิดพระเยซูมาในยุคของเราหรือเวลานี้ขณะที่เรายังไม่ล่วงหลับยังเป็นอยู่นะครับทุกคนต้องพบพระเยซูทั้งหมดนะครับแต่ทุกอย่างต้องเป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้าเรามาดูในพระวจนะของพระเจ้าบ้างพี่น้องครับในพระธรรมกิจการบทที่2นะฮะข้อที่31กษัตริย์ดาวิดก็ทรงล่วงรู้เหตุการณ์นี้ก่อนจึงทรงกล่าวถึงการคืนพระชนของพระคริสต์ว่า พระเจ้าไม่ได้ทรงละพระองค์ไว้ในแดนคนตายทั้งพระมังสะของพระองค์ก็ไม่ได้เปื่อยเน่า ทำไมกษัตริย์ดาวิดจึงรู้เรื่องนี้ ก็เกี่ยวข้องกับอะไรครับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าพี่น้องคงจำได้นะครับ กษัตริย์ดาวิดเองในบทที่51พระธรรมสดุดีถ้าพี่น้องไปอ่านทั้งบทนะครับจะรู้ว่ากษัตริย์ดาวิดบอกพระเจ้าบอกว่าอย่านำนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ออกไปจากชีวิตของเขา นะครับและขอพระเจ้าสร้างใจใหม่ด้วย ด้วยนี้พี่น้องครับการที่กษัตริย์ดาวิดนะครับสามารถนะครับพูดแล้วก็บันทึกสิ่งเหล่านี้ไว้ก็เป็นด้วยเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับ ใน1โครินธ์บทที่1บทที่15ข้อ20เปิดด้วยนะครับ พระธรรม1โครินธ์นะพี่น้องบทที่นะครับ15ข้อ20กล่าวว่าแต่ความจริงพระคริสต์ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและทรงเป็นผลแรกในพวกคนทั้งหลายที่ได้ล่วงหลับไปแล้วนั้นเป็นผลแรกแต่ทุกอย่างต้องเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์เจ้าทั้งหมดเหมือนกับมะม่วงใช่ไหมครับที่ออกมาลูกแรกลูกที่เหลือทั้งต้นก็จะเป็นแบบลักษณะเดียวกันเหมือนมะม่วงแรกนะฮะออกมาลูกแรกนะครับมีหน่อนะฮะ ทั้งหมดทั้งต้นก็ต้องมีหน่อเหมือนกัน พี่น้องครับด้วยนี้ จึงหนุนใจซึ่งกันและกัน ชีวิตหลังความตายมีแน่นอนครับ แต่เป็นชีวิตที่เราต้องศึกษาและทำความเข้าใจผ่านพระวจนะของพระเจ้าจริงๆทุกอย่างพระเจ้าได้เปิดเผยผ่านพระวจนะพระองค์หมดแล้วนะครับเราจะถ้าเราตั้งใจแล้วก็ศึกษานะครับพี่น้องและเชื่อว่าสิ่งที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์นั้นเป็นความจริง เราก็สามารถเข้าใจและพูดง่ายว่า เมื่อพระวิญญาณนะครับสถิตในเราสอนเรา นะครับขยายความคิดกับเราและเราไม่ต่อต้าน พูดง่ายๆไม่เอาเนื้อหนังเราไปต่อต้านนะความคิดของพระเจ้าที่ถูกบันทึกไว้ในพระวจนะ เราก็จะรู้ว่าทุกอย่างที่บันทึกไว้นั้นเป็นจริงทั้งหมด ด้วยนี้การดำเนินชีวิตก็ต้องมีความยำเกรงพระเจ้าถูกต้องไหมครับในเมื่อรู้ว่าความจริงคืออะไรครับพระเยซูจะต้องเสด็จกลับมาอย่างแน่นอนพระองค์ไม่ได้ตายแล้วตายลับถูกไหมฮะพระองค์ไม่ได้เหมือนศาสดาองค์อื่นถูกไหมครับซึ่งเป็นมนุษย์นะฮะแต่พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์สิ้นพระชนม์จริงนะครับบนไม้กางเขนถูกฝังไว้3วันจริงและก็ฟื้นจากความตายพระองค์เสด็จกลับไปและพระองค์บอกว่าจะเสด็จกลับมาและมาในวันพิพากษาด้วยทีนี้เราก็ต้องเชื่อไปตามพระวจนะของพระเจ้านะครับทีนี้คริสเตียนนะครับพี่น้องถ้าตัดสินใจเชื่อองค์พระเยซูคริสต์เริ่มต้นกับความเชื่อสุดท้ายก็ต้องความเชื่อด้วยถ้าทุกวันนี้นะครับเรายังดำเนินชีวิตด้วยความสงสัยนะครับเกี่ยวข้องการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ก็น่าเสียดายที่กลับใจนะครับมาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์นะครับพี่น้องดูด้วยกันพี่น้องครับจากพระคำพระเจ้าในพระธรรมดาเนียลนะฮะในบทที่12ข้อที่2และคนเป็นอันมากในพวกที่หลับในผงคลีเห็นไหมฮะคนเป็นอันมากที่หลับในผงคลีแห่งแผ่นดินโลกนะครับจะตื่นขึ้นบ้างก็จะเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์บ้างก็เข้าสู่ความอับอายและความขายหน้านิรันดร์มี2ด้าน มี2ช้อยพูดง่ายๆนะครับ คนที่ฟื้นจากความตายนะครับที่เชื่อและไว้วางใจในพระเยซูคริสต์และปฏิบัติตามนะครับหลักคำสอนของพระเยซูคริสต์เขาก็จะเข้าสู่พระสัญญาก็คือรับชีวิตนิรันดร์และรอดพ้นจากการพิพากษาลงในบึงไฟนรกแต่นะครับคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าคนที่ปฏิเสธเรื่องข่าวประเสริฐคนที่ไม่สนใจหลักคำสอนขององค์พระเยซูคริสต์พี่น้องครับคนเหล่านี้จะอับอายและขายหน้านิรันดร์ด้วยนะครับพูดง่ายๆว่ามีสองทางเท่านั้นเองพี่น้องครับก็คือสู่ชีวิตนิรันดร์สองอับอายและขายหน้านิรันดร์ พระคริสเตียนพี่น้องครับทุกวันนี้เรากาข้อที่ถูกที่สุดแล้วนะครับอย่าลังเลพี่น้องครับในเมื่อพี่น้องกาข้อที่ถูกที่สุดแล้วอย่าไปขีดฆ่าทิ้ง เนี่ยเอาเนื้อหนังตัวเองไปขีดฆ่านะทิ้งแล้วไปกาอีกข้อหนึ่งก็คือขายหน้านิรันดร์หรืออับอายนิรันดร์พี่น้องครับ เรามีศักดิ์ศรีเป็นลูกของพระเจ้าแล้วในเวลานี้เอเมนไหมครับด้วยนี้ใช้ชีวิตของเราครับในแต่ละวันและมีความเชื่อว่าชีวิตหลังความตายนั้นทุกอย่างจำต้องเป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้าเราไม่ต้องกังวลอีกถ้าเราอ่านและศึกษานะครับเรารู้ว่าชีวิตหลังความตายเราเป็นยังไงถูกต้องไหมครับ เราแน่นอนครับวันที่พระเยซูเจ้ามาพระบิดาบันทึกว่าเรานะครับกลุ่มแรกคือครอบครัวพระเจ้าจะต้องเข้าสู่การพิพากษาก่อน โดยนี้การกระทำคำพูดนะครับในทุกวันนี้นะฮะพี่น้องมีผลนะครับในวันพิพากษา อย่าประมาทนะครับพี่น้อง ดำเนินชีวิตให้ดีในแต่ละวันผิดพลาดไปนะครับในเรื่องความบาปใดก็รีบสารภาพบาปกับพระเจ้าเพราะเราไม่ทราบว่าพระเจ้าจะมาวันนี้วันพรุ่งนี้เราไม่ทราบด้วยนี้เคลียร์ตัวเองให้เร็วที่สุดนะครับไม่มีใครหรอกครับที่ไม่พลาด ไม่มีใครสมบูรณ์แบบไม่ว่าเขาจะเป็นระดับอาจารย์นะครับระดับใดก็แล้วแต่จะเรียนสายศาสตร์มาจบด็อกเตอร์ก็แล้วแต่ทุกคนยังเป็นมนุษย์อยู่ดีโอกาสพลาดมีทุกคนครับแต่เมื่อพลาดแล้วตรงนี้สำคัญเมื่อพลาดแล้วนะครับเหมือนเขาเรียกว่าเมื่อคนชอบธรรมล้มลงก็อย่านอนเหยียดยาวถูกไหมครับพระคัมภีร์ก็เตือนแต่ให้ลุกขึ้นเขาลุกขึ้นคืออะไรรีบสารภาพบาปกับพระเจ้าและขอการเติมเต็มขอการเจิมนะใหม่ครั้งหนึ่งที่จะมีกำลังในการต่อสู้นะกับกลอุบายของมารซาตานเพราะชีวิตหลังความตายพี่น้องครับนั่นเป็นจุดหนึ่งที่เราต้องเริ่มนะฮะถ้าเราเริ่มต้นนะครับชีวิตในทุกวันนี้กับพระเยซูคริสต์แต่เริ่มต้นดีแต่จบลงไม่ดีชีวิตหลังความตายก็จะเป็นการเริ่มต้นไม่ดีด้วยเรื่องนี้อยากหนุนใจพี่น้องครับในเมื่อพี่บันทึกบอกว่าพวกที่หลับในผงคลีแผ่นดินนั้นนะจะตื่นขึ้น บรรดาคนที่เรารู้จักทั้งหมดนะครับพี่น้องที่ตายไปแล้วหรือล่วงหลับไปแล้วจะต้องตื่นขึ้นนะครับเข้าสู่การพิพากษาอย่างแน่นอนนะครับเอาละครับดูด้วยกันใน1เปโตรบทที่3ข้อที่19ถึง20นะฮะสุดท้ายด้วยกัน และโดยทางวิญญาณพระองค์ได้เสด็จไปประกาศนะฮะพระวจนะกับวิญญาณที่ติดคุกอยู่แม่พี่น้อง น้ำพระทัยพระเยซูคริสต์นะครับมีน้ำพระทัยทุกคนได้รับความรอดถึงแม้ว่านะครับดวงวิญญาณเหล่านั้นจะถูกคุมขังไว้นะครับจะด้วยอะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับแต่พระเยซูคริสต์มีน้ำพระทัยนะครับที่จะประกาศกับดวงวิญญาณเหล่านั้นด้วย ก็น่าจะส่งผลมาถึงเราด้วยถูกต้องไหมครับ มีคนมากมายพี่น้องครับตอนนี้อยู่ภายใต้อานุภาพของมารร้าย นะเป็นเหมือนตัวประกันหรือถูกจับขังไว้ เราเองพี่น้องครับจะต้องมีความกล้าและมีความเชื่อด้วยในการประกาศพระกิตติคุณเรื่องของพระเยซูคริสต์ในการประกาศเพื่อนำข่าวประเสริฐเล็งถึงความสว่างส่องเข้าไปในความมืดถูกต้องไหมครับและพระคัมภีร์บันทึกบอกว่าความมืดไม่สามารถเอาชนะความสว่างได้พูดง่ายๆว่ากิจการมารซาตานไม่สามารถเอาชนะข่าวประเสริฐได้เพราะข่าวประเสริฐเป็นเรื่องฤทธานุภาพเห็นไหมครับด้วยนี้เราต้องกระทำกิจเหมือนที่พระเยซูได้ทรงกระทำซึ่งในการก่อนไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าเห็นไหมครับ แน่นอนวิญญาณเหล่านี้ที่ถูกกุมขังอยู่นั้นไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้ากระทำผิดกับพระเจ้ากระทำบาปกับพระเจ้าแต่พระเยซูคริสต์นะครับหรือน้ำพระทัยพระบิดานั้นต้องการให้มนุษย์ทุกคนได้รับความรอดด้วยเหตุนี้พระองค์เองก็ต้องลงไปพี่น้องครับเพื่อประกาศนะครับกับดวงวิญญาณเหล่านี้ด้วย คราวเมื่อพระเจ้าทรงโปรดงดโทษไว้สมัยโนอาห์จำได้นะครับขณะที่ท่านกำลังต่อเรือใหญ่ในนั้นมีน้อยคนนะครับคือทางน้ำนั้น8คนรอดชีวิตจากน้ำท่วมจำได้ไหมฮะ อย่างน้อยพี่น้องครับ ความรอดเกิดขึ้นจากครอบครัวโนอาห์นะครับในช่วงที่น้ำท่วมโลกถูกต้องไหมครับครอบครัวไม่ว่าจะเป็นลูกชายหรือลูกสะใภ้นะครับที่อยู่ในนาวานั้นก็ได้รับความรอดนะครับจากการพิพากษาในยุคของน้ำท่วมเช่นเดียวกันพี่น้องครับเราอยากหนุนใจซึ่งกันและกันในวันนี้ พระเยซูคริสต์เจ้านะครับจะกลับมาพิพากษาโลกนี้อีกครั้งหนึ่ง และคราวนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมแล้วนะครับไอ้ที่น้ำท่วมทั่วไปที่เห็นทุกวันนี้นะฮะสึนามิก็ดีนี่จิ๊บจ้อยนะพี่น้องแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามพระวจนะพระเจ้าคืออะไรครับไฟ พระเจ้าจะล้างโลกนี้ด้วยไฟพี่น้องครับหนักหนาสากันทีเดียวนี่อยากหนุนใจซึ่งกันและกัน ชีวิตหลังความตายมีแน่นอนนะครับและเป็นชีวิตที่เราทุกคนต้องเผชิญนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันพิพากษาเลยทีเดียวเดี๋ยวนี้เมื่อมีวันพิพากษา เนื่องจากว่าการกระทำผิดและไม่เชื่อฟังพระเจ้า เราในฐานะเป็นลูกของพระเจ้าถ้าเราเองยังกระทำผิดและไม่เชื่อฟังแหมอันนี้โทษหนักนะครับ ด้วยนี้พี่น้องครับอยากหนุนใจซึ่งกันและกัน ถ้าเราจะก้าวเข้าสู่นะครับชีวิตหลังความตายนะครับที่สดใสรุ่งโรจน์ การดำเนินชีวิตในยุคปัจจุบันของพี่น้องนั้นต้องไม่ประมาทนะครับอยู่กับพระคำอยู่กับการอธิษฐานใช้ชีวิตนะครับทุกวันเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าดูสิครับว่าพระคัมภีร์พูดเรื่องนี้ว่าอย่างไร เหมือนที่พระเยซูเองก็พูดบ่อยครั้งใช่ไหมครับว่า พระวจนะของพระเจ้าหรือพระบัญญัตินั้นพูดเรื่องนี้ว่าอย่างไร ไม่ต้องไปทุ่มเถียงกับใครพี่น้องครับจะคณะใดนิกายใดจะมีความเชื่ออย่างแบบไหนก็แล้วแต่พี่น้องครับนั่นไม่สำคัญสำคัญว่าพระคัมภีร์บันทึกเรื่องนี้ว่าอย่างไร กลับมาพบกับผมนะครับในคำต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ